สวัสดีครับ How to Play วันนี้ขอนำเสนอเกม War of the Three Kingdom
นี่มันเกมยุทธพิชัยสามก๊กและอันนี้เขาออกภาคเสริม
ภาคเสริม Add-on Add-on ภาคเสริมชื่อว่า Return of the Legend นะครับผม
โอ้โห
หรือภาษาไทยที่ว่าตำนานหวนคืน
นี่แต่อันนี้นี่จะแปลโดย Lanlalen
Lanlalen อย่างเดียว
ครับ
ต้องบอกว่าภาษาไทยเนี่ยพิเศษมากเลยนะเขารวม8แพ็คมาให้ในกล่องเดียวครับใช่
หมายความว่าถ้าเราซื้อของจีนต้องสุ่มเอาเหรอ
ไม่ครับแต่แบบต้องไปซื้อแยกทั้ง 8แพ็คใช่แต่นี้เขารวมมาให้กล่องเดียวเลย
ต้องซื้อแยกซื้อแยกซื้อแยกมาอ๋อ แล้วมันมีอะไรที่มันแตกต่างจากภาคหลักบ้างอันนี้
มีตัวละครใหม่ความสามารถใหม่แล้วก็มีพลังเทพเจ้า
เฮ้ย อ๋อแล้วไอ้ที่เพิ่มขึ้นมาแล้วความพิเศษของมันเป็นยังไงไหนเล่าให้ฟังหน่อย
เราจะมาพูดเรื่องเกมสามก๊กอันเก่าก่อนมันเป็นเกมแนวที่ผู้เล่นแต่ละคนน่ะจะได้สวมบทบาทก็จะมีจักรพรรดิผู้ภักดีคนทรยศอะไรอย่างเงี้ยแต่ละบทบาทก็จะมีเงื่อนไขการชนะของตัวเองครับ
แต่พอเป็น Return of the Legend
อันนี้ก็จะแบบจะเพิ่มการ์ดพิเศษขึ้นมาทำให้ทำ action หลากหลายขึ้นโจมตีแบบพิเศษจะมีระบบโจมตีแบบเป็นธาตุ
อืม อืม
มีทักษะพิเศษเพิ่มขึ้นมาครับ
เหรอครับ
เริ่มแรกระบบที่เพิ่มขึ้นมานะครับคือทักษะจำกัดนะครับผมทักษะจำกัดเนี่ยจะเป็นความสามารถของตัวละครที่สามารถใช้ได้แค่ครั้งเดียวต่อเกมทักษะสับเปลี่ยนนะครับตัวละครบางตัวจะมีทักษะ2สถานะโดยเมื่อเริ่มเกมทักษะจะอยู่ในสถานะที่1แต่ถ้าเราใช้ไปแล้วเนี่ยตาต่อไปที่ใช้ต่อเนี่ยจะเป็นสถานะที่2ครับก็คือมันจะมี2ความสามารถที่มันจะสับเปลี่ยนกันเรื่อยๆตลอดเวลา
นี่ สับเปลี่ยนความสามารถได้
ทุกครั้งที่มันใช้ต่อไปทักษะปลุกพลังครับจะใช้งานได้ก็ต่อเมื่อบรรลุเงื่อนไขการใช้งานทักษะปลุกพลังของขุนพลนั้นๆจะเปลี่ยนสถานะของขุนพลและเพิ่มทักษะใหม่ให้กับขุนพลไม่สามารถเปลี่ยนคืนได้และสามารถใช้ได้เพียงครั้งเดียวครับอย่างเช่นความสามารถของเกียงอุยเนี่ยที่ในขั้นตอนการเตรียมการหากคุณไม่มีการ์ดในมือสามารถเลือกฟื้นฟูพลังชีวิต1หน่วยหรือจั่วการ์ด2ใบแล้วลดพลังชีวิตลงสูงสุด1หน่วยตัวละครนี้จากเดิมพลังชีวิตสูงสุด4หน่วยเนี่ยก็จะเหลือ3หน่วยและจะเปลี่ยนเป็นทักษะหยั่งรู้ฟ้าดินของจูกัดเหลี่ยงแทนคือเหมือนเปลี่ยนทักษะจากเดิมของเขาเปลี่ยนเป็นทักษะหยั่งรู้ฟ้าดิน
ก็คือถ้าอยากใช้ความสามารถเนี้ยก็ต้องยอมลดพลังชีวิตตัวเองให้เหลือ 3เพราะว่าตัวละครใน
จริงๆก็ต้องลดพลังชีวิตสูงสุดลง ใช่ WTK เนี่ย
ยุทธพิชัยสามก๊กเนี่ย
ฮะ
ตัวที่มีเลือด3อาจจะเป็นตัวที่ใช้ความสามารถไม่ใช่พลังโจมตีไอ้พวกถึกๆอ่ะจะพวก4เลือด4 เน้นตีเน้นโหด
ใช่ ต่อไปก็จะมีระบบการท้าสู้แต้มขึ้นมาครับผม
เอ้ยระบบใหม่
ใช่ อันนี้ระบบใหม่
อันนี้คือระบบใหม่เลย
ใช่
ก็เป็นยังไง
การท้าสู้แต้มเนี่ยให้ผู้เล่นทั้งสองคว่ำการ์ดคนละ1ใบ แล้วเปิดการ์ดที่หมอบไว้พร้อมกัน ฝ่ายที่มีการ์ดมีตัวเลขสูงกว่าจะเป็นผู้ชนะทั้งสองฝ่ายต้องนำการ์ดที่ใช้ในการท้าสู้แต้มเนี่ยทิ้งกองทิ้งไปด้วย
อ๋อ
โดยผลแพ้หรือชนะจะได้ใช้ความสามารถตามที่ระบุไว้ในการ์ด เช่น ขุนพลไท่สื่อฉือ หากท้าสู้แต้มชนะจะได้ใช้การ์ดโจมตีเพิ่มอีก1ใบ โดยไม่จำกัดระยะทาง และได้เลือกเป้าหมายเพิ่มอีก1คน หากแพ้จะไม่สามารถใช้การ์ดโจมตีได้อีก ต่อไปสิ่งที่เปลี่ยนไปเนี่ยก็จะมีค่าพลังชีวิตที่เสียไปครับ มันคือการเอาเลือด สูงสุดของเราเนี่ยลบกับค่าเลือดปัจจุบันครับ
อ่า
มันก็จะได้ค่าพลังชีวิตที่เสียไป
อ่า สมมติเคยมี4แล้วตอนนี้เหลือ2เท่ากับพลังชีวิตที่เสียไปคือ 2โอเค
2 ใช่ นี่ค่าใหม่ที่เพิ่มเข้ามา
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
สิ่งที่เพิ่มเข้ามาใหม่ก็จะมีการถูกนำออกจากเกม
การนำออกจากเกม
ใช่ การ์ดบางใบหรือทักษะบางทักษะเนี่ยครับสามารถนำการ์ดออกจากเกมได้ การ์ดที่ถูกนำออกจากเกมจะไม่สามารถเอากลับมาเล่นได้อีกในเกมนั้นใช่
อ๋อปกติเราจะวนเกมนี้ปกติการ์ดมันจะวน
ใช่ปกติ มันจะทิ้งมันใช้เสร็จทิ้งลงไปใช่แต่ทีนี้มี
อ่า พอหมดแล้วก็กลับมารักษับใหม่
ใช
อันนี้มี
่ การเอาออกจากเกมและ
ออกแล้วออกเลย
คือออกแล้วออกเลยไม่นำวนกลับมาเล่นใหม่
อ่า
keyword อีกอันหนึ่งก็คือการยกเลิกพื้นที่ครับ
ยังไงวะ
ทักษะบางอย่างยกเลิกผลการ์ดในพื้นที่การเล่นได้ครับใน
อืม
สิ่งที่เพิ่มเข้ามาในส่วนเสริมเนี่ยนะ
อืม
พื้นที่ที่ถูกยกเลิกจะใช้ในเกมนั้นไม่ได้อีกและจะวางการ์ดบนพื้นที่เหล่านั้นไม่ได้หากมีการ์ดอยู่ในพื้นที่ที่ถูกยกเลิกให้นำการ์ดเหล่านั้นกลับไปไว้ในกองทิ้งครับความสามารถของลกข้องครับถ้าเขายกเลิกผลของการ์ดบนพื้นที่ที่ติดตั้งแล้วเขาได้ความสามารถตามพื้นที่ที่เขายกเลิกได้การยกเลิกพื้นที่จะทำให้เราไม่สามารถใช้พื้นที่นั้นได้ตลอดทั้งเกมเพื่อแลกกับความสามารถบางอย่างมาและการ์ดที่อยู่ในพื้นที่ยกเลิกนั้นให้เอาไปไว้ในกองทิ้งแล้วก็จะมีการหมุนการ์ดขุนพลที่เพิ่มเข้ามาในภาคนี้จะมีการหมุนการ์ดตัวละครเป็นแนวตั้งกับแนวนอนครับโดยหลักๆแล้วจะเป็นผลมาจากการใช้การ์ด
หมุนแบบนี้ฮาเลยนะ <laughs> ไม่ใช่หมุนอย่างนี้นะไม่ใช่หมุนอย่างนี้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
หมุนแค่นี้หมุนแค่นี้แถบฟึบ
นี่ แถบขึ้นแถบนอนเหมือนอันเนี้ยมันจะมาจากการ์ดกลยุทธ์ลูกโซ่ หรือ skill กลยุทธ์ลูกโซ่ของการ์ดขุนพลตัวนี้นะครับ
combo combo
ทักษะการพลิกการ์ดคือเมื่อการ์ดขุนพลใดอยู่ในสถานะคว่ำการ์ดเช่นขุนพลโจหยินเมื่อใช้ทักษะบุกจะถูกให้พลิกคว่ำการ์ดเมื่อเข้ารอบการเล่นถัดไปขุนพลโจหยินจะได้พลิกหงายการ์ดและจบรอบการเล่นในทันทีและต่อไปเป็นการ์ดพิชัยยุทธใหม่ครับพี่วัดเกมนี้ปกติเวลาเราจะตีเราจะเล่นกันเนี่ยมันจะมีการ์ดพิชัยยุทธที่ใช้เล่นกัน
พวกการ์ดโจมต
การ์ดกีลอุบาย
การ์ด มาเซ็กเทาใช่ไหมพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ เขาจะเรียกว่าการ์ดพิชัยยุทธใช่อันนี้เป็นการ์ดพิชัยยุทธใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในส่วนเสริม
อ่า อ่า
เป็นการ์ดโจมตีไฟและการ์ดโจมตีสายฟ้าครับ
จากในกล่องนี้ใช่ไหม
จากในกล่องนี้เลยใช้เหมือนกับการ์ดโจมตีปกติเลยแต่จะสร้างความเสียหายเป็นความเสียหายธาตุนั้นๆที่มันระบุโดยความเสียหายธาตุที่เกิดขึ้นจะมีผลกับการ์ดบางใบเช่นสถานะเชื่อมต่อที่ทำให้ทุกคนที่เชื่อมต่อเสียเลือดคนละ1หน่วยต่อไปสิ่งที่เพิ่มเข้ามาในเกมนี้อีกก็คือสุราครับ
เฮ้ย
เหล้าสุราเนี่ยต้องใช้คู่กับการ์ดโจมตีทุกประเภทเท่านั้น
อ้าวเหรอ
ใช่ถ้าจะโจมตีสำเร็จจะเพิ่มความเสียหาย1หน่วย
เวลามึงจะโจมตีไฟอ่ะแล้วมึงไปพร้อมกับสุรามันจะเพิ่มไง
ใช่ ใช่ไหมเพิ่มอานุภาพ
มันจะเผาอ้าวเผาไง
แต่มันมีความสามารถอีกนอกจากเพิ่มพลังโจมตีแล้วอ่ะถ้าเราตายอ่ะเราสามารถใช้สุราของตัวเองชุบชีวิตตัวเองขึ้นได้
นี่ไง
ใช่อันนี้ความสามารถพิเศษของสุราใช่ไม่มันไม่ได้เหมือนเสบียงเสบียงต้องให้คนอื่นมาใช้ชุบให้เราแต่นี้สุราใช้ชุบตัวเอง
อ่า อืม อ่า อ่าเขาเรียกว่ามันเป็นที่มาของคำว่าสุราก้าวหน้า
ใช่
<laughs> ไม่ใช่เหรอ
นโยบายเหรอ
ไม่ใช่เหรอ
ต่อไปเป็นการ์ดกลอุบายใหม่
มาจากกล่องนี้เช่นเดียวกัน
การ์ดแรกไฟพิฆาตครับผม
โอ้โหชื่อโคตรเท่เลย
ไฟพิฆาตเนี่ยเราจะเลือกผู้เล่นคนอื่นที่มีการ์ดในมืออย่างน้อย1ใบ
อืม
เมื่อเลือกแล้วผู้เล่นคนนั้นต้องเลือกโชว์การ์ดในมือตนเอง1ใบ
อืม
จากนั้นเราจะสามารถเลือกทิ้งการ์ดใบเราที่มีสัญลักษณ์เดียวกันกับการ์ดที่เพื่อนโชว์ได้
อืม
เพื่อสร้างความเสียหายด้วยไฟ1หน่วย
โอ้โห
ต่อไปการ์ดตัดเสบียงอาหารครับ
อือหือโหด
ติดตั้งการ์ดใบนี้ไว้บนพื้นที่ตัดสินของผู้เล่น1คนที่มีระยะทาง1เมื่อถึงรอบของผู้เล่นคนนั้นให้เปิดการ์ดตัดสินหากผลการตัดสินไม่ใช่ดอกจิกผู้เล่นคนนั้นจะถูกข้ามขั้นตอนการจั่วการ์ดไปเลย
อืม อืม
ใช่
อืมการ์ดเนี้ยจะใช้วิธีการจั่วตัดสินเหมือนการ์ดอื่นๆที่จะเป็นต้องใช้การ
ใช่ ถ้าไม่ได้ก็ข้ามจั่วไปเลยไม่ได้จั่วใช่ต่อไปเป็นการ์ดกลยุทธ์ลูกโซ่ครับเลือกผู้เล่นไม่เกิน2คนสามารถกำหนดการ์ดขุนพลของผู้เล่นคนนั้นได้ว่าจะวางแนวตั้งหรือแนวนอนขุนพลที่วางในแนวนอนจะอยู่ในสถานะเชื่อมต่อเราติดเชื่อมต่อกันเยอะๆอย่างเงี้ยและเขาโดนตีอ่ะ
โอเคโอเค อ่า ก็คือไปเป็นแถบ
ด้วยสถานะไฟหรือสายฟ้าลามครับเป็นแถบ
ลามเป็นแถบโอเค่
ใช หลังจากได้รับความเสียหายจะยกเลิกสถานะเชื่อมต่อของผู้เล่นทุกคนที่ได้รับความเสียหาย
โอเคนะ
ดูเท่นะอันเนี้ย
เออพี่ว่านะกล่องใหม่แบบเนี้ยมันต้องเพิ่มพวกอุปกรณ์เพิ่มใหม่ๆมาแน่
การ์ดพวกนี้เขาเรียกว่ายุทธโธปกรณ์
ยุทธโธปกรณ์
<laughs> ใช่ไหม
ยุทโธปกรณ์ ยุทโธปกรณ์
ยุทโธปกรณ์
เออ
อันแรกเลย ดาบโบราณครับ
โอ้โหสนิมเครอะเลย
มันจะเพิ่มขอบเขตการโจมตี2หน่วย
โอ้โห
และถ้าใช้การ์ดโจมตีจะสร้างความเสียหายเพิ่มอีก1หน่วย
นี่ไง
กับผู้เล่นที่ไม่มีการ์ดบนมือครับ
จากสนิม
ติดบัตรทยัก
จากพัทยักษ์
ต่อไปพัดขนนกกระเรียน
เฮ้ย
สามารถใช้การ์ดโจมตีแทนการ์ดโจมตีไฟได้ครับพัดขนนกกระเรียนก็เหมือนทำให้การโจมตีธรรมดาติดไฟอะไรใช่
ไฟได้ อ่า
และนอกจากอาวุธนะครับมีสิ่งใหม่
ม้าอะไรนะ
ฮาวาหลิว
<laughs> หวาหลิว
ฮาวาหลิว
เออ
เมื่อผู้เล่นคนอื่นใช้การ์ดโจมตีหรือการ์ดอุบายที่กำหนดระยะทางใส่ผู้เล่นที่ติดตั้งม้านี้จะทำให้ระยะทางเพิ่มขึ้น1หน่วยต่อไปการ์ดใหม่ชื่อการ์ดว่าหัวสิง
เฮ้ย
อันนี้เป็นเหมือนหมวกเกราะ เมื่อผู้เล่นที่ติดการ์ดหัวสิงได้รับความเสียหายจะสร้างความเสียหายเหลือแค่1หน่วยต่อครั้งและหากเสียการ์ดหัวสิงจากพื้นที่ติดอุปกรณ์จะได้รับการฟื้นฟูพลังชีวิต1หน่วย
ของดี
เฮ้ยเหมือนลด damage ให้เหลือแค่1อ่ะ
ของดีของดี
ถ้าโดนเอาออกก็เพิ่มเลือดตัวเองอีก
ก็เพิ่มเลือดกลับมา
โอ้โหอันนี้ของดีเลยนะ ต่อไปชุดเกาะหวายครับ ผู้เล่นที่ติดการ์ดชุดเกาะหวายจะไม่ได้รับผลจากการ์ดคนเถื่อนบุกรุกเกาทันพันดอกและโจมตีแต่จะได้รับความเสียหายด้วยไฟเพิ่มขึ้น1หน่วย
โอ้ย
ใบต่อไปชื่อการ์ดว่าวัวไม้ม้าเลื่อน
ชื่อน่ารัก
อย่างเช่นผมติดตั้งการ์ดวัวไม้ม้าเลื่อนและนำการ์ดโจมตีคว่ำไว้ใต้การ์ดวัวไม้ม้าเลื่อนจากนั้นผมส่งการ์ดวัวไม้ม้าเลื่อนให้ผู้เล่น B
อืม
พร้อมทั้งการ์ดที่คว่ำไว้ไปด้วย
อืม
และผู้เล่น B จะสามารถใช้การ์ดใบนั้นในขั้นตอนการเล่นการ์ดของเขาได้ครับ
อืม
ส่งการ์ดให้เพื่อน
ใช่แต่ไม่ให้คนอื่นรู้ว่าเป็นการ์ดอะไรเพราะคนคว่ำอยู่ไง
แบบ และต่อไปนี้คือสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับชุดการ์ดเสริมกล่องนี้นั่นคือการ์ดขุนพลกว่า60ใบ ที่มีทั้งการ์ดขุนพลใหม่48ใบและสุดยอดการ์ดเทพขุนพล Demigod อีก12ใบ ทักษะศรพิฆาตสามารถใช้การ์ดโจมตีเป้าหมายได้หากตัวเลขบนการ์ดมากกว่าหรือเท่ากับระยะโจมตีโดยผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจะมีดังต่อไปนี้ 1. หากการ์ดในมือมีมากกว่าหรือเท่ากับเป้าหมายขุนพลเป้าหมายจะใช้การ์ดหลบไม่ได้และ 2. หากมีพลังชีวิตน้อยกว่าเป้าหมายการ์ดโจมตีจะสร้างความเสียหายเพิ่มอีก1หน่วยเป็น2หน่วย ทักษะทัดทานเมื่อตกเป็นเป้าหมายของการ์ดอุบายที่มีเป้าหมายมากกว่า1คนคุณสามารถส่งการ์ด1ใบให้กับใครก็ได้จากนั้นจะได้จั่วการ์ด1ใบแต่หากการ์ดที่ส่งให้เป็นการ์ดยุทโธปกรณ์จะสามารถจั่วการ์ดได้เป็น2ใบ และอีกทักษะหนึ่งทักษะไร้พ่ายในยามยุ่งเหยิงในขั้นตอนการเล่นการ์ดสามารถยกเลิกพื้นที่ตัดสินและพื้นที่อุปกรณ์จากนั้นเลือกขุนพล1คนโดยในรอบนี้สามารถใช้การ์ดได้ไม่จำกัดระยะทางไม่จำกัดจำนวนครั้งและขุนพลเป้าหมายไม่สามารถใช้การ์ดหรือเล่นการ์ดจากมือได้โดยทักษะนี้สามารถใช้ได้ครั้งเดียวในเกม ทักษะถวายบรรณาการเมื่อได้รับความเสียหาย1หน่วยสามารถเลือกรับการ์ด1ใบจาก1พื้นที่ของผู้เล่นทุกคนและทักษะเงาบินเมื่อขุนพลอื่นคำนวณระยะทางจะบวกเพิ่มอีก1หน่วย ทักษะมังกรพิโรธทักษะสับเปลี่ยนที่1ในขั้นตอนการเล่นการ์ดลดพลังชีวิต1หน่วยและจั่วการ์ด1ใบการ์ดสีแดงทั้งหมดจะถือว่าเป็นการ์ดโจมตีไฟใช้ได้ไม่จำกัดระยะทาง ทักษะสับเปลี่ยนที่2ในขั้นตอนการเล่นการ์ดลดพลังชีวิตสูงสุด1หน่วยและจั่วการ์ด1ใบ การ์ดอุบายในรอบนี้จะถือว่าเป็นการ์ดโจมตีสายฟ้าและสามารถใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง ทักษะค่ายทหารประจำการการ์ดขุนพลจะวางแนวนอนเสมอการ์ดในมือของขุนพลที่วางแนวนอนบวก2ใบและในขั้นตอนการสิ้นสุดรอบสามารถเลือกขุนพล1ใบให้วางการ์ดขุนพลเป็นแนวนอนได้
ไอเนี่ยเมื่อไหร่กูจะได้พูดถึงไอเนี่ยกูอยากพูดถึงไอเนี่ย
เข้าแล้ว ภาคเสริมเนี่ยจะมีโทเค็นเป็นเหรียญสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีฟ้ามาให้เพื่อใช้สำหรับทำสัญลักษณ์สถานะต่างๆของทักษะขุนพลบางตัวครับ โดยวิธีใช้โทเค็นเนี่ยคือให้เลือกโทเค็น1สีมาวางไว้ด้านข้างขุนพลเพื่อให้รู้ว่าทักษะของขุนพลนี้จะเป็นโทเค็นสีอะไรหลังจากนั้นหากมีคนไหนติดสถานะจากขุนพลนั้นให้นำโทเค็นนั้นไปวางบนการ์ดขุนพลครับใช้ทักษะวิญญาณเทพยุทธโดยจะวางไว้ที่การ์ดขุนพลที่สร้างความเสียหายแก่ขุนพลร่างเทพกวนอูครับและนี่คือทั้งหมดของภาคเสริม War of the Three Kingdom Return of the Legend เป็นไงเยอะไหม
Of the Legend โอ้นี่ถือเรียกว่าแน่นเลยนะ ถ้าอยากรู้ราคาครับ เข้าไปได้เลยที่เพจ Lanlalen นะครับผม หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ Lanlalen ได้เลยนะครับ ก็จะสามารถเห็นรายละเอียดของราคา ถ้าซื้อครบชุดเลยก็จะมี WTK แบบนี้กล่องหลัก
แล้วก็
กล่องเสริมที่สำคัญเขาจะมีพวก insert ต่างๆ ที่ทำพิเศษด้วย เพื่อให้แบบเก็บได้ง่ายขึ้น เก็บสวยงามขึ้นอะไรพวกนี้
อ๋อ
ตรงไหนที่เราอธิบายไม่เข้าใจหรือไม่เคลียร์อะไรอย่างเงี้ยส่งคำถามเข้ามาถามใต้คลิปนี้ได้เดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบจาก
ได้เดี๋ยว
Lanlalen มาให้อีกทีหนึ่งถ้าสมมติเราตอบไม่ถูกนะครับผม
ใช่ ได้ครับ
ฝากติดตามรีวิวของเราด้วยนะคะ ทุกวันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกการติดตามของเราสำหรับวิดีโอล่าสุดติดตามได้ที่นี่เลยค่ะ